ยังจัดเต็มเหมือนเดิมค่ะจำนวนเครื่องดนตรีแล้วก็แสงสีเสียงนะคะแม้งานนี้เจ้าภาพจะจ้างวงปี่พาทย์มอญให้มาบรรเลงในงานฌาปนกิจแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะจากเดิมที่เขาเล่นกันยาวๆหลายคืนแล้วค่ะตั้งแต่วันสวดพระอภิธรรมศพคืนแรกจนถึงวันเสร็จพิธีตอนนี้เหลือแค่คืนเดียวนะคะพี่โต้ยศิรวัฒน์หัวหน้าวงปี่พาทย์บุญส่งศิลป์เล่าว่าถ้าสถานการณ์ปกติเนี่ยที่วงรับเล่นดนตรีหลายประเภทค่ะอย่างแห่แตรวงงานบวชงานทำขวัญเทพแล้วก็บวงสรวงด้วยนะคะแต่พอโควิด-19 ระบาดคุณผู้ชมคะก็เหลือเพียงวงเดียวที่ยังมีคนจ้างก็คือวงปี่พาทย์มอญนี่แหละค่ะเพราะว่ายังมีงานอวมงคลอยู่นะคะแต่ก็ไม่ได้เล่นเต็มวงแบบนี้มานานเหมือนกันเพราะสภาพเศรษฐกิจตอนนี้เจ้าภาพก็บอกไม่ไหวค่ะลดสเกลลงหน่อยได้ไหมขอลดราคาด้วยนะคะทำให้ฝั่งนักดนตรีเขาก็ต้องจัดให้ลดจำนวนคนตามลงไปค่ะ
ราคาหนึ่งเลย <laughs> ราคาหนึ่งเลยแล้วก็ขนาดของวง จาก5อาจจะเหลือ3อย่างเงี้ยครับลดลง แล้วก็เหมือนกัน อย่าง เราก็ต้อง save คนลงเพราะว่าค่าใช้จ่ายบางทีเจ้าภาพเขาให้งบมาแค่เนี้ยเราก็ต้องหาทางที่จะ save ตัดนู่นตัดนี่นะครับบางคนก็ไปนะไม่มีที่ไปเลยนะครับก็ต้องยึดอาชีพนี้อย่างเดียว ครับ คือถ้าไปทำอย่างอื่นมันต้องลงทุนต้องใช้เงินอีกเงี้ยมันก็ลำบาก ครับคืออย่าง พวกดนตรีไม่ใช่รวยครับบางทีรถลาก็บางคนก็ยังไม่มีเงี้ยบางคนบ้านยังไม่มีเลย ต้องเช่าเขาอะไรเขามันก็มีนะ
ตั้งแต่สมุทรสาครเขาโดนมาเนี่ย นะครับ รอบนั้นเนี่ยหายไปเลย3 เดือน4 เดือนไม่มีเลยสักงานไม่มีเลย ไม่มีเลยครับคือยกเลิกกันหมด แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาแล้วรอบ2สมุทรสาครหนักกว่าเพื่อน พอรู้ว่าปี่พาทย์มาจากสมุทรสาครเขาไม่หาที่บ้านสำหรับผมการเล่นดนตรีเป็นรายได้หลักใช้เงินเก็บที่เหลืออยู่ <laughs> ก็ลอยหลอไปทุกวันนะครับและตอนนี้ลูกก็ป่วย <laughs> คูณ2เลยตอนนี้ความลำบาก
อีกวงที่ไม่ได้ออกงานมาสักพักก็คือแตรวงนะคะเพราะงานหลักอย่างการแห่นาคและขบวนขันหมากต่างๆเรียกได้ว่าเป็นงานที่มีคนเยอะคุณผู้ชมคะตั้งแต่โควิด-19 เริ่มระบาดอีกครั้งนะคะเจ้าภาพเลยบอกว่าขอเลื่อนไปก่อนยกเลิกกันเกือบหมดจริงๆนะคะซึ่งเอาจริงๆแล้วที่น่าเสียดายเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีรายได้ของแตรวงเขาเลยล่ะค่ะเป็นฤกษ์งามยามดีคนนิยมบวชกันนะคะพี่เล็กดิเลกปิ่นทองท่านนี้เป็นหัวหน้าแตรวงณัฐวุฒิปิ่นทองค่ะก็เล่าว่า1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเหลือแค่งานแตรวงแห่รอบเมรุในพิธีฌาปนกิจอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่เหลืองานแค่นี้จริงๆค่ะ
ไม่เหลือเลยครับ ไปหมดแล้ว
มีงานอะไรบ้างคะก่อนหน้านี้
ส่วนมากจะเป็นงานบวช งานบวชเพราะว่าช่วงเมษา กับเดือนพฤษภาเนี่ยจะเป็นงานบวชช่วงบวช
อ๋อมันเป็นเลิกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ส่วนมากจะเป็นช่วงเมษากับพฤษภาอะไรพวกเนี้ย งานจะชุกหน่อย แต่ช่วงเดือนหน้ากับเดือนพฤษภากับมิถุนาก็ เหลือน้อยแล้วเพราะว่าเขาทยอยคืนกันเรื่อยๆอยากให้รัฐบาลมาช่วยเรามั่งอะไรอย่างเงี้ยคือว่า ทีละโดนทีไรก็แต่วง จะโดนก่อนทุกทีดนตรีจะโดนก่อนทุกที คืออยากให้เข้ามาช่วยเราสักนิดนึง ในทางไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมามีเสียงจากคนดนตรีเกือบทุกแขนงแล้วนะคะ ที่เอ่ยปากขอให้รัฐบาลยื่นมือเข้าช่วยค่ะ เพราะหากสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 ยังกินระยะเวลานานต่อไปแบบนี้ วงดนตรีชาวบ้านที่หาเลี้ยงชีพกันในงานพิธีประเพณีแบบนี้บอกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ